สายถ่ายภาพพอร์ตเทรตห้ามพลาดเลย OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี สมาร์ทโฟนที่ยกระดับการถ่ายภาพเซลฟี่และภาพบุคคลด้วยพลังงาน AI ที่ไม่มีใครเทียบได้ สายถ่ายภาพพอร์ตเทรตห้ามพลาดเลย OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี สมาร์ทโฟนที่ยกระดับการถ่ายภาพเซลฟี่และภาพบุคคลด้วยพลังงาน AI ที่ไม่มีใครเทียบได้ สมาร์ทโฟนรุ่น OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี ได้รับการออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การถ่ายภาพพอร์ตเทรตที่โดดเด่นด้วยฟีเจอร์ AI Portrait Expert ที่อัปเกรดการถ่ายภาพไปอีกระดับหนึ่ง เพื่อให้ทุกภาพเซลฟี่หรือภาพบุคคลของคุณดูสวยงาม และเป็นธรรมชาติมากขึ้น นอกจากนี้ยังมอบประสบการณ์การใช้งานที่คุ้มค่าคุ้มราคาในทุกรายละเอียด โดยรุ่น OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี ความจุ สิบสอง สองร้อยห้าสิบหก จี บี มีราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่น OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี ความจุ สิบสอง ห้าร้อยสิบสอง จี บี ลดลดเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจจริงๆ OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี ได้อัปเกรดฟีเจอร์ AI Portrait Expert ให้ถ่ายภาพพอร์ตเทรตได้สวยงามยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยี AI ที่ล้ำหน้า ซีรีส์ OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี ได้ยกระดับการถ่ายภาพพอร์ตเทรตด้วยเทคโนโลยี AI ชั้นนำ โดยเฉพาะฟีเจอร์ AI Flash Photography ที่ให้แสงสว่างที่สุดในสมาร์ทโฟนระดับกลางวัน โดยความสว่างเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ทำให้ภาพพอร์ตเทรตของคุณคมชัดและสวยงามแม้ ในที่ที่มีแสงน้อยเช่นในห้องมืดหรือตอนเย็น เพื่อให้คุณถ่ายภาพได้อย่างมั่นใจเสมอสำหรับมือใหม่ ที่อาจสงสัยว่า AI Flash Photography ทำงานอย่างไรมันคือระบบที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์เพื่อปรับแสงไฟจากกล้องให้เหมาะสมอัตโนมัติ ลองนึกภาพง่ายๆว่า มันเหมือนมีนักถ่ายมืออาชีพที่ช่วยปรับไฟให้ภาพไม่มืด หรือสว่างเกินไปโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีชุดเครื่องมือปรับแต่งภาพ AI แก้ไขภาพอัจฉริยะเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่ช่วยแก้ไขรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในภาพได้อย่างฉลาด เช่น ลบจุดรบกวน หรือปรับสีผิวให้ดูเนียนขึ้น แต่สำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่คุ้นเคยกับ AI ในกล้องมันคือเครื่องมือที่ทำงานเบื้องหลังอย่างเงียบๆ เพื่อให้ภาพของคุณออกมาเป็นมืออาชีพ โดยไม่ต้องยุ่งยากตัวเครื่องยังได้รับมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น ระดับ ไอ พี หกสิบเก้า ซึ่งหมายถึงทนทานต่อน้ำและฝุ่นได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นตอนไปปิกนิกหรืออาตกอยู่ในสภาพอากาศไม่ดีก็มั่นใจได้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป ดีไซน์ของตัวเครื่อง OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี นั้นสวยงาม และทันสมัยเป็นประกายในทุกมุมมองด้วยฝาหลังที่มีลวดลายหางปลาที่ให้ความรู้สึกอิสระ และสร้างสรรค์บนตัวเครื่องที่บางเฉียบพร้อมขอบเหลี่ยมที่จับถือได้สะดวกสบาย โดยมีเฉดสีที่โดดเด่นเพื่อสะท้อนสไตล์ส่วนตัวของคุณสำหรับรุ่นนี้มีให้เลือก สาม สีได้แก่สีฟ้า Opal Blue ที่สดใสเหมือนทะเล สีชมพู Glossy Pink ที่น่ารักและนุ่มนวล และสีเขียว Luminous Green ที่สดชื่นเหมือนธรรมชาติ ด้านประสิทธิภาพก็ไม่น้อยหน้าทำงานได้ทรงพลังและลื่น ไหลไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์ที่ต้องการกราฟิกสูง หรือทำงานเอกสารหนักๆ ก็ไม่มีปัญหาด้วยระบบระบายความร้อน AI ที่ช่วยป้องกันความร้อนเกินรวม ถึงเทคโนโลยี AI HyperBoost สองจุดศูนย์ และ AI Link Boost สามจุดศูนย์ ที่เพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่อ และประมวลผลนอกจากนี้ยังมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้ยาวนานและชาร์จเร็วด้วยระบบ SuperVOOC เพื่อให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดกลางทางและขับเคลื่อนด้วยระบบปฏิบัติการ ColorOS สิบห้าจุดศูนย์ สอง ที่มีผู้ช่วยอัจฉริยะ Gemini รวมถึงเครื่องมือ AI ครบครัน เพื่อช่วยชีวิตประจำวันเช่นค้นหาข้อมูลหรือจัดการงานได้ง่ายขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจถกเถียงกันว่าการใช้ AI ในกล้องสมาร์ทโฟนนั้น ช่วยยกระดับการถ่ายภาพ ให้ทุกคนเป็นนักถ่ายได้ง่าย ๆ หรือว่ามันอาจลดความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ลง เพราะ AI จะจัดการทุกอย่างให้โดยอัตโนมัติคุณคิดอย่างไร AI ถือเป็นพันธมิตรที่ช่วยเหลือหรือเป็นอุปสรรคต่อความเป็นธรรมชาติของการถ่ายภาพ ห้ามพลาด OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี มีโปรโมชั่นพิเศษ ที่ทำให้คุณเป็นเจ้าของมันได้ในราคาที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปที่ Oppo Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอย่ารอช้า มาสัมผัสประสบการณ์การถ่ายรูปที่สนุกสนาน และง่ายดายไปกับสมาร์ทโฟนสุดชิคนี้ได้ทุกที่ทุกเวลา ของสมนาคุณมีจำนวนจำกัดขอสงวนสิทธิ์จนกว่าของจะหมดโปรโมชั่นดังกล่าวเฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พะไตติดตามรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช ซี บี ดี เค ดับเบิลยู เอส Reno สิบสี่ Series THOPPO Phone ส่งต่อบทความนี้ให้เพื่อน ก่อนจากกันคุณมีข้อคิดเห็นอะไรกับการใช้ AI ในสมาร์ทโฟน เพื่อถ่ายภาพพอร์เทรตหรือไม่ มันช่วยให้การถ่ายภาพเข้าถึงได้มากขึ้นสำหรับทุกคน หรือคุณคิดว่ามันทำให้เราเสียความพิเศษ ในการถ่ายภาพด้วยตัวเอง แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราด้วยว่าสีไหนที่คุณอยากได้ที่สุดใน OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี